นอนให้นมลูกพอดีลุงเดียวเอาป้าได้ออกนะครับมันมีทั้งข้าวเลือดทั้ง เด็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ข้าวเลือดนะครับมันทำให้แมงวันมันมาลุงเดียวก็เลย เอาป้าออกนะครับเดี๋ยวแดดดีๆก็ไปปั้นนะ ไม่งั้นข้าวแมงวันจะมาครับ นี่ดีๆกับผักป้อนนะกินข้าวไปอื้อไปชี้เรียบร้อยแล้วเนาะ นอนให้ดีนอนให้ดีนอนให้ดีดีๆนอนให้ดีนอนนอนให้นมลูกนะ พูดง่ายๆเร็วนอนเลยหมอนมีนั่นน่ะหนุนนิ่มๆเร็ว ไม่ได้ร้อนนะครับลมพัดอากาศเย็น ต้องใช้เป่าเอกนะครับปิดพัดลมไม่เลย เพลียแล้วครับดีๆแต่ว่าการรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าเมื่อคืนครับผม นี่หนูน้อยขาวหนึ่งตัวนะครับผมเนาะไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ยังไม่ได้จับดูตี ตัวตี TFC ตามมาหลายคนแล้วนะครับยังไม่ได้แยกตีนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่น้ำตาลนะครับ3ดำซ่อง ถ้าออก
ดูหลาน หลานผู้หญิงหรือผู้ชาย
สี่นี่หนึ่งยังไม่ได้แยกเพศเลย
อ้าว ยังไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้บางมันแยกเพศอ่ะ
เอ้ย เมื่อยบ่ดีดี เขาบอกมันต้องกินยาบำรุง ยาบำรุงแล้วน้ำนมมันจะเยอะ ยาบำรุงหมา ตอนคลอด อุ้ยลูกมันตัวยาวเนาะ อุ้ยลูกมันน่ารักจัง ตัวยาวยาว ดูหลานเด้อนี่หลาน หลานนอนกองเจ่งเพ่งอยู่ สีครีมก็สวยอยู่นะ
สวย
มันนอนกอดกันหันหน้าชนกัน ขนมันเงานี่เนาะ ไอ้ขาวไม่ค่อยเงา
นอนดีๆนอนหมดแรง
เหนื่อยสิลูกมันกินนมด้วย ดีนะมันก็ยังนอนให้ลูกมันกินนมแบบสบายสบาย
กินข้าวแล้วนะกินข้าวมันออกไปฉี่ไปอึ
อ๋อ
แล้วมันก็กลับมานะมันไม่ไปวิ่งตามไอ้เสียโดนะ
มันห่วงลูกมัน
กลับ วิ่งกลับมาเข้ากรงต่อ
อืม
ข้าวก็กินแล้วพักผ่อนดีๆนะ
โอ้ยปีน ปีน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเอ้าไหนอีกตัวหนึ่ง
เจ็ดนู่นอยู่
โอ้อยู่หาง โอ้ยไปอยู่หางไม่มีนมกินเหรอ
อิ่มเนี่ยตรงใจ
ถ้ามันไม่อิ่มมันจะมาดูดดูดอยู่เนาะ
นะกอดลูกเหรอกอดลูกอะดีๆ
กอดลูกอุ้ย รู้แต่กอดลูก โอ้ย วิธีมันกอดลูกเพื่อน อืม อุ้ย
นี่แหละตระกูลมันตระกูลของดีดี้สีแบบนี้หมดเลย
เอ๊ะ เหรอ
มีทั้งขาวมีทั้งน้ำตาลมีทั้งช็อกโกแลตมีทั้งดำ
อุ๊ย
สายเลือดเขา
กลัวลูกมันไม่อบอุ่นมันมากอดลูกมัน มีทุกสีเลยสีน้ำตาลก็สวยนะ
ใช่ มีคอมเมนต์หนึ่งหลุดมานะครับ FC ลุงเดียลบไปแล้วนะบอกโดลูกข้างบ้านทั้งนั้นเลย เป็นคอมเมนต์ที่ไม่น่าจะคอมเมนต์นะครับผมเนาะ
แล้วรู้ได้ไงว่าข้างบ้านมี
ใช่
หมา ข้างบ้านอะไรบ้านโดโดอย่างนี้เหรอ
ลูกเพื่อนเยอะเลยนะโดโอ้ คือสายพันธุ์เขานะครับไปดูได้ครับฟาร์มแพทริเซียครับผม เชียงใหม่อะครับพิมพ์เข้าไปได้ครับผม ทวดเขาปู่เขานะครับสีขาวนะครับ แชมป์ประเทศไทย แล้วก็มาพ่อแม่สีน้ำตาลสีช็อกโกแลตดำ มาเรื่อยนะครับผมนะ
ตัวหนึ่งอยู่หาง
ปู่ย่าของดีดี้ สีขาวกับสีดำ สายเลือดเขามีช็อกโกแลตมีอะไรหมดนะครับสีน้ำตาล ทางฟาร์มก็บอกแล้วได้ทุกสีไม่ต้องตกใจ
เอายาวิตามินมากิน น้ำนมจะเยอะ ลูกก็จะอ้วน แย่งนมกันละ
คอมเมนต์โอ้คอมเมนต์เดียว
นอกนั้นก็อวยพรเหรอ
ครับ แต่ไม่เป็นไรครับต่อให้ลูกข้างบ้านก็แต่มันลูกดีๆนะคุณคอมเมนต์มาถ้าคุณมีลูกสาวแล้วคุณจะรู้
เอ๊ะ
<laughs> ยังไงก็หลานคุณ <laughs> ไม่เอานะครับคอมเมนต์แบบนี้ไม่เอา เอาครับเดี๋ยวป้าวันตายเนาะ
ใส่พ่อเหรอล่ะ
นี่ครับผมอากาศไม่ร้อนนะครับยังไม่ได้แยกเพศนะครับผมนะ เดี๋ยวให้บ่าวโทนนะครับแยกเพศนะครับผมเนาะ ก็ที่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะครับแต่ลุงเดียลบไปแล้วนะครับไม่อยากจะ อะไรมากนะครับผมเนาะ ใช้คอมเมนต์ไม่ดีทิ้งแล้วส่งสติกเกอร์แบบยิ้มหัวเราะแบบ ไม่เอาไม่เอานะครับไม่ดี นะ แต่คุณมีลูกสาวหลานสาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะแต่คุณ คิดได้คุณจะไม่คอมเมนต์แบบนี้ มันมีแต่สิ่งดีๆนะที่จริงลุงเดียไม่อยากพูดหรอก มันเป็น วันดีอะไรดีๆหมดนะครับผมเนาะสำหรับเมื่อคืนสำหรับวันนี้เช้ามาเด็กๆก็ แสงตะเวนจ้าของน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ เป็นเช้าแรกของเด็กๆนะครับผมนะทั้ง7ตัว นะครับ เกิดมานะครับสู้ชีวิตเหมือนกับเรานั่นแหละครับผมเนาะ ลืมตาครั้งแรกดูโลกนะ แล้วก็สู้ชีวิตกันจนกว่าหมดลมหายใจ เจอคอมเมนต์ที่ว่าไม่ สะดุดหูนิดนึง สำหรับเด็กๆนะครับสงสารก่อนนะครับผมเนาะ7ตัว ยังไงเขาก็ลูกดีๆ เอาโอเคครับผมนะง่ายๆนะครับผมนะป้านปนนะครับของเด็กป้านปนแกเราสู้กันฟัง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวให้ดีๆพักผ่อนนะครับผมเนาะกับโลกก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม